ไอตีเล็ก ร้านรับกด ไอ ดี ไก่สไตล์โหด ไม่ว่าจะเป็น map bluelockrivals มีทั้งสไตล์ World Class หรือสไตล์ Mystic ก็มี และสำหรับสายบาส map basketballzero ก็มีสไตล์ Mystic มากมายให้เลือกใช้ หากใครสนใจกดลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยครับ มาครับทุกคน Spider-Man อัปเดต นั่นแหละครับ Spider-Man อัปเดต Spider-Man สไตล์เอานาวโอเคพี่ประกาศขนาดนี้ผมขอเลยได้ไหมล่ะ ทีเนี้ยฮึบ ขอ Spider-Man ได้ star ฮะมาแล้วปีเตอร์พาร์เกอร์ผมสำหรับสไตล์ Spider-Man นะครับจะอยู่ในหมวดของ Limited นะครับผม rate การออก spin ธรรมดาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Lucky Spin นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมค่อนข้างต้องเสี่ยงดวงเลยทุกคนขอให้ได้นะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill ของ Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดีกันนะครับ skill C ของเราสามารถใช้ได้ สอง รูปแบบนะครับระหว่างที่เรามีบอลกับไม่มีบอลนะครับผมเมื่อเรามีบอลแล้วใช้ skill นี้นะครับเราจะทำการกระโดดม้วนตัวไปด้านข้างนะครับสามารถกดได้ สอง ครั้งนะครับผม เอาเอา เข้าให้สิบบาทเลย และถ้าเรากด skill นี้ในระยะที่เรา dunk ได้นะครับ เราจะทำการ dunk โดยอัตโนมัติเลยนะครับ และเมื่อเรากดใช้ skill C ตอนที่ไม่มีบอลนะครับ เราจะทำการเปิดใช้ Spider Sense เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับผม และถ้าหากมีคนส่งหรือว่ายิงในระหว่างที่เราเปิด Spider Sense นะครับ เราจะทำการพ่นใยและบล็อกบอลโดยอัตโนมัติเลยนะครับ การใช้งานจะคล้ายๆ skill บล็อกบอลของอาคาชิเลยนะครับผม
絶対は僕だと。
ต่อมา skill V นะครับ เราสามารถใช้ skill V ได้ สอง รูปแบบเหมือนกันนะครับผม วิธีใช้ตอนที่เรามีบอลนะครับ เมื่อเราเลี้ยงหลบการแย่งของคู่แข่งได้นะครับ ให้เรากด skill V นะครับ เราจะทำการหอบบอลและพ่นใยหนีไปด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับ skill V แบบไม่มีบอลนะครับ เราจะทำการพ่นใยใส่เพื่อนแล้วก็ปาเพื่อนไปด้านหน้านะครับผม สบายจริงๆตัวนี้สุดยอด การเปิด Awaken นะครับ เราจำเป็นต้องถือบอลนะครับผม หลังจากเปิด Awaken แล้ว skill C เราจะเปลี่ยนไปพร้อมกับมี skill B ขึ้นมาใหม่นะครับผม เมื่อเรากด skill C นะครับ มันจะไม่ใช่การเปิด Spider Sense หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ มันคือการเปิดโปรนะครับผมอันเนี้ยเมื่อมีคนจะมาแย่งตอนที่เรามีบอลนะครับ เราจะทำการเลี้ยงหลบแบบอัตโนมัติเลยนะครับ และแม่งก็ใช้ได้ทั้งหมด สามสิบ วินาที
โอ้โหหวานเจี๊ยบไปครับอย่างงี้
สำหรับ skill B นะครับ ให้เรากดใช้ตอนที่คู่แข่งทำการยิงใส่แป้นเรานะครับผม เราจะทำการเปิดใช้การ reverse แบบว่าแอมจะยิงแป้นพี่ไอ้น้อง ขออนุญาตแม่งดึงบอลกลับมานะครับเข้านั้นไม่พอมันยังจะสวนไปทำแต้มคืนอีก ก่อนทำแต้มก็ต้องมี act กันหน่อย กระโดดควงบอลพร้อมกับปาอัดแป้นแล้วก็กระโดด dunk แบบเรบอนเจมส์ คิว เอาเพื่อนอยู่นี่ อยู่นี่เพื่อนขวา อยู่ทางขวา เอ้ยมันหาผมไม่เจอเหรอ
Nope.
เออ ยูบูลลี่จัดเลย เอ้าไม่เข้าด้วยอะไรวะเนี่ย ลองโดนนะ โอ้โหไม่โดน ไม่โดนแน่นอน ผมจะ <laughs> ทางปีกขึ้นบินขึ้นไปขึ้นไป มาเปิดเซนละ ยิงดิ โอเค ให้ยิงไม่ได้ให้ดังเพื่อนอย่าดัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอบใจเพื่อน ขอหน่อย สวย อะไรวะเอาเอาชิมาไงเนี่ยที่นี่ ขอคืนแล้วกัน ไป แมว เรียบร้อย วู้ มาดิ เฮ้ยเออ วู้ เฮ้ยมันบูลลี่เลยมันบูลลี่แม็กไวนี่ว่า โดน โดนส่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงเพื่อน เออ ฮะ ส่งเพื่อนดิส่งเพื่อนดิหนึ่งสองสามส่ง ขอละกันนายน้อง ขอสามส้มหน่อยมานี่ ดึงฟูเอา ไม่กันนี้ก็โดนดีเรียบร้อย นี่ผมจัดใช้ไม่ทุก skill เลยเมื่อกี้คุ้มจัดเลยหรือเปล่าวะ เอามาเอามานี่เอามานี่ เฮ้ยเพื่อน <laughs> เยี่ย combo สวยจัดมา ถึงเวลาแล้วบินลงมาจากฟากฟ้าโอ้อนุดูเซอาคีโปเชคเป็นโยเปอาร์มเปเปโบเร อืมอักหน่อยเว้ย เดี๋ยวโชว์พลังที่แท้จริงไงน้องเอาดิยิงดิ ยิงดิ ยิงดิ โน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 อะอะอะ ขออนุญาตไม่ให้ผ่านนะครับใบอนุญาตไม่มี ไปละ ฟบ โห รถจัดอะไรวะนะ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ฮะ ไม่รู้อะไรแต่ว่าเท่อยู่โอเคถึงมันจะบั๊กนิดหน่อยเถอะ เฮ้ยอ่ะอ่ะฮะทำไมมันโดดสูงจังวะ เอาเอาไม่เข้าด้วย <laughs> เมื่อกี้ผมอุตส่าห์หันหลังยอมรับชะตากรรมแล้ว
ทางนี้เพื่อน เรียบร้อย ไม่ทันหรอกทางนี้เพื่อน เรียบร้อย ไม่ทันหรอกทางนี้เพื่อน เรียบร้อย ไม่ทันหรอก
เรียบร้อยไม่ทันหรอก โอเคเหมือนจะไม่มีกรรมการแถวนี้แม่งเอ้ย โอ้ no ชิปเป่งละ เฮ้ย อะไรเป็นไปได้ไงไม่บั๊กเหรอคาซี่ไม่บั๊ก ไม่ใช่ละอันนี้มันไม่ใช่ basketball Zero ที่ผมรู้จัก โอ้โห อันนี้ clean มากเป็นแอนิเมชันที่ clean ที่สุดละปกติมันจะบั๊กไง โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปให้ส่งฮอนคู่ เรียบร้อยจบเสร็จโจร <laughs> โอ้โหเฮียตัวมันเล่นง่ายจริง ไปเพื่อนเดี๋ยวส่งไปด้วยความรวดเร็ว ไปเอามา โอ้เพื่อนไปสั่งหน่อยดิ ไป ไปเพื่อนตัวเขียว ยิง missile วู้วู้สวยงามเฮียทางนี้ขวาขวาเฮ้ย ส่งดิเรียบร้อยเข้าแผน หลอก <laughs> หลอกสองสยองขวัญ มาดิมากันดิ เออหลอก หลอกแล้ว เฮ้ยเพื่อนฝากด้วยไป ยิงกระสุนวิธีที่หนึ่ง โดนดิ จวบอีกรอบหนึ่ง <laughs> สปันเด้งดึงแคนการูแคนการู ถึงเวลาได้เวลา Spider แมนละ โอ้สี่เจ็ดสี่เจ็ดพี่อยากจะเป็น Spider แมน แล้วร้องไงต่อวะจำไม่ได้ มา จุดตีก็ได้ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเวลาพลิกเกมยิงเลยยิงเลย ยิงดิ หุ้ยเชี่ยบีบีขอร้องละได้เถอะได้เถอะขอร้อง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 บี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 กดกด ถือว่าเป็นเลิกยามงามดีนะทุกคนได้เวลานอนพอดีเลย
สวัสดีครับน้อง